กล้าจนค่ะ กราบคารวะครูทุกท่านนะคะ แล้วก็เจริญธรรมสำนึกดีพี่น้อง นักศึกษา วิชารามทุกท่านค่ะ ชื่อฐิติมาใหม่สมเด็จนะคะ ชื่อทางธรรมว่าบุญบากบั่น ชื่อเล่นว่าตานะคะ ประจำอยู่สวนป่านาบุญสามค่ะ อายุ หกสิบสาม ปีค่ะ การศึกษา จบอริยปัญอริยปัญญาตรีสถาบันวิชารามนะคะ แล้วก็ ปริญญาตรีของสถาบันอาสมศิลป์นะคะ ตอนนี้กำลังศึกษาอริยปัญญาโทของสถาบันวิชารามด้วยนะคะ แล้วก็ ปอโทของมจรที่วังน้อยด้วยค่ะกำลังศึกษาอยู่ค่ะ วันนี้ก็จะมาส่งการบ้าน <laughs> เห็นเพื่อนๆ ก็เป็นแรงเหนี่ยวนำนะคะ ว่าต้องเป็นยังเป็นนักศึกษากำลังศึกษาป อริยปัญญาโทอยู่นะ ต้องส่งการบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่นี้ก็เห็นแรงเหนี่ยวนำที่ดีค่ะ ก็เลยเราเองก็จะเป็นแรงเหนี่ยวนำ อีกแรงหนึ่งนะคะ ที่จะมาทำการส่งการบ้านค่ะ เออก็คงจะเป็นเรื่องความเจ็บป่วยนะคะ ที่เรากล้าที่จะ ใช้ยาบ้าง เพื่อจะได้ให้หายความเจ็บป่วย ที่จริงความเจ็บป่วยของตาก็ความต่อเนื่องก็คือเรื่องเอ่อบ้านหมุนนะคะ อาการอาการบ้านหมุน ก่อนที่จะมาเจอแพทย์วิถีธรรมเนี่ย คือพอมีอาการบ้านหมุนปุ๊บเนี่ย ต้องไปโรงพยาบาลอย่างเดียวนะคะ แต่ตอนนี้คือสิบปีสิบปีแล้วนะคะ ที่ไม่ต้องไปโรงพยาบาล พอเวลามีอาการที่บ้านหมุนที่เวลาที่เราอยู่ที่ศูนย์เนี่ยค่ะ สิ่งที่ทำได้ก็คือเรามาปรับสมดุลแล้วใช่ไหมคะ อาการบ้านหมุนมันก็จะไม่มีละแต่พอเรา สมดุลไม่สมดุลปุ๊บเนี่ย ทานอาหารไม่สมดุลหรือทานหวานมากเกินไป อย่างเช่นทานทุเรียนเงี้ย ก็จะเกิดอาการบ้านหมุน ตอนนั้นพอเป็นปุ๊บ เราก็ นิ่งๆก่อน เราก็ใช้ยาเก้าเม็ดของเราเนี่ยแหละค่ะ ปฏิบัติ ก็คือพอมีอาการปุ๊บก็นอนนิ่งๆนะคะจำได้ว่าครั้งหนึ่งนอนที่ศาลากำลังออกกายบริหารอยู่เนี่ยค่ะ ตอนเช้า นอนไปเกือบครึ่งวันนะคะ คือนอนนิ่งๆอยู่ตรงนั้นเลย คือไปไหนไม่ได้เลย เพราะว่ามัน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 รู้ว่าบ้านหมุนแล้วมันคงจะขยับไปไหนไม่ได้ ก็นอนนิ่งๆนะคะ แล้วก็ดูอาการตัวเองไปก็ มันก็หายได้ประมาณครึ่งวันนะคะ แล้วก็ลุกขึ้นมาทำภารกิจอย่างเหมือนเดิมได้ อันนี้ก็เป็นประสบการณ์ที่เรา สั่งสมเก็บสัญญาเราไว้ว่าเออไม่ต้องไปโรงพยาบาลนะ เราก็สามารถแก้ไข แก้ไขอาการไม่สบายของเราได้ อันนั้นก็เป็นประสบการณ์ครั้งหนึ่งแล้ว แต่ช่วงล่าสุดเนี่ยค่ะ ที่มีอาการบ้านหมุนขึ้นมาอีกแล้ว เราก็ดูว่าช่วงนี้เราก็ทานจืดอยู่แล้ว ทานน้ำผักปั่น แล้วก็ทานอาหารปั่น แต่มันก็คงจะอยู่กับ อยู่กับกุศลกับอกุศลจริงๆ วันนั้นอกุศลออกฤทธิ์ก็คืออยู่ดีๆตื่นขึ้นมา แล้วก็มีอาการบ้านหมุน พอบ้านหมุนแต่เรายังยืนอยู่นะ ยังทรงตัวได้ แต่เรารู้ว่าเรามีอาการไม่ค่อยปกติแล้วล่ะ เราก็พยายามช้าลง แล้วก็บอก กับลุงตู้หรือกับจิ๋วเลยก็บอกว่าเออวันนี้ไม่ค่อยดีเลยอ่ะบ้านหมุนอีกแล้ว เราก็เห็นจิ๋วอ่ะจะทานน้ำน้ำดำอะค่ะน้ำสี่สามสี่พลังเนี่ยอยู่บ่อยแต่เราอะความที่ว่าเราทานน้ำสมุนไพรอยู่เป็นประจำดีท็อกประจำอยู่แล้วโยคะทุกวันอะไรอย่างเงี้ย มันก็เป็นการที่ว่าเราใช้แค่นี้เราก็เอาอยู่แล้วกับการดูแลสุขภาพของเรา แต่วันนั้นเราก็รู้สึกมีความกล้าที่จะลองดูว่าเอ๊ะ เราเคยหายเกือบมันเราจะทรมานทำไมเป็นวันๆกับการอาการบ้านหมุนที่มันไม่ดีอย่างเงี้ยก็เลยก็เลยลองลองนะคะคือกล้าที่จะผสมน้ำสีพลังกินดูทั้งที่น้ำสีพลังเนี่ย พี่น้องก็จะ ประชาสัมพันธ์อยู่บ่อยไม่ว่าอาศีเรือนเวลามีค่ายก็จะประชาสัมพันธ์มากจนเรามีความรู้สึกว่า มันยังไงล่ะใช่ไหมแล้วก็โอเคบันทึกไว้เฉยๆจิ๋วกินให้ดูเพราะจิ๋วเขาก็จะร้อนมากแล้วเขาก็กินเยอะมากกินบ่อยมากเราก็จะยังติงด้วยว่าเพื่อนทำไมกินเยอะจังเลย แต่วันนั้นถึงคิวเราแล้วไงเราก็เลยบอกเรากล้าซิกล้าที่จะกินดู พอกล้าที่จะกินดูกินเข้าไปปุ๊บเนี่ยมัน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 ฉับพลันจริงๆนะคะเรารู้สึกได้เลยว่ามันดีขึ้นเร็วขนาดนี้เราบอกอ๋อเราก็ได้ คงจะกุศลออกฤทธิ์แล้วค่ะว่า เปิดให้เราได้มีโอกาสได้ใช้อย่างอื่นบ้างอย่างเงี้ยเราก็เออลองใช้น้ำสีพลังรู้สึกว่าใช้แล้วก็เห็นผลฉับพลันค่ะว่าเอออาการปวดหัวเราหายไปเลยอ่ะบ้านหมุนเนี่ยเอ๊ะทำไมมันมันเร็วไม่ต้องมารอถึงครึ่งวันแล้วไง <laughs> แล้วว่ากล้าที่จะทดลองยาบ้างอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อ๋อ ยาเรายังมี มันมันมันมียาตัวอื่นที่สามารถที่ความที่เรากินแต่น้ำยะนางประจำไงยะนางสดเนี่ยตาจะใช้อยู่ประจำไงเพราะว่าเราเก็บสมุนไพรในสวนเนี่ยเราก็มีพลังเหลือเฟือมากแล้วไงแต่วันนั้นมันเหตุปัจจัยที่เขาจะต้องให้เราทดลองยาตัวอื่นบ้างที่ที่มันมีพลังที่มันมีฤทธิ์ฤทธิ์เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็เห็นอานิสงส์นะคะว่าน้ำน้ำถ่านเนี่ยเป็นอะไรที่มันฉุกเฉินและช่วงโควิดเนี่ยพี่น้องก็เอาไปใช้ได้ฉับพลันแล้วก็ฟังแล้วเราก็แบบ เออคือถ้าเหตุการณ์ยังไม่เจอกับเราเนี่ย ถึงจะบอกว่าดียังไงอ่ะถ้าเรายังไม่ได้สัมผัสยังไม่ทดลองเนี่ยยังไม่ได้เป็นหมอยังไม่เป็นนักวิทยาศาสตร์อย่างที่อาจารย์บอกนะว่าต้องเป็นนักวิทยาศาสตร์ต้องทดลองพระพุทธเจ้าก็บอกว่าอย่าเพิ่งเชื่อ เมื่อมีเหตุปัจจัยครบพร้อมแล้วก็ปฏิบัติคือกล้าที่จะลองทำดูพอทำแล้วเราเห็นผลแล้วบอกอ๋อ เขามีฤทธิ์เร็วมากฉับพลันจริงๆแต่บอกว่าพอได้กินปุ๊บแล้วก็บอกอ๋อก็เป็นบันทึกใหม่อีกอันนึงของเราว่าเวลามีอาการบ้านหมุนไม่ต้องรอละก็มาทานน้ำสีพลังเลยนะคะก็เป็นอะไรที่ เป็นสิ่งที่ว่าเออเราจะส่งการบ้านอะไรแล้วก็เออจิ๋วจะส่งอะไรดีมันเมื่อวานจิ๋วก็บอกให้ส่งแต่บอกมันยังไม่รู้เรื่องว่าจะส่งอะไรดีแต่วันนี้อ๋ออ๋อวันนั้นเรามีเหตุการณ์แบบนี้เออมันฉับพลันนะแล้วก็บอกเออเป็นเป็นเป็นการส่งการบ้านที่มันกับเหตุการณ์ของเราจริงๆอย่างเงี้ยค่ะก็เลยเป็นอะไรที่ มันก็เป็นอะไรที่จะได้เป็นแรงเหนี่ยวนำให้พี่น้องว่าเออ ยาเก้าเม็ดศาสตร์แพทย์วิถีธรรมถ้าเราลดกิเลสทำความดีนะคะ สิ่งนี้เดี๋ยวเราจะมีปัญญากล้าที่จะทำในสิ่งที่เรายังไม่เคยทำอะค่ะแต่ที่จริงอะ พี่น้องก็ทำมาเยอะแล้วแหละใช่ไหมคะแต่เมื่อถึงคิวเราที่จะต้องทำเราก็ต้องมีความกล้าอันนี้ก็จะเป็นอะไรที่มันเป็นเป็นเป็นแรงแรงเหนี่ยวนำเป็นสิ่งจูงใจที่เราได้ฟังจากอาจารย์แล้วก็หมู่มิตรดีเนี่ยแล้วก็ได้ลงมือทำค่ะก็ขอประมาณนี้นะคะค่ะเจริญธรรมสำนึกดีค่ะ
ขอโอกาสได้ไหมคะใช้สิทธิ์พาดพิง
ก็
ขอ ขอโอกาส
ก็ให้ก็ให้โอกาสนั้นแล้วกันนะคะ
ขอบคุณค่ะ
หลัง สวนปานาบุญสามจากหลังจากพี่จิ๋วนะคะจะก็จะเป็นคุณรัตนะคะแล้วก็จะต่อด้วย
ค่ะ
คุณเครือแก้วคุณเครือแก้วนะคะด่างสายฟ้าค่ะเชิญค่ะพี่จิ๋ว